สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมชยาวุฒิจันทรอธิบดีกรมที่ดิน แล้วก็ท่านผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินวันนี้ก็กลับมาพบทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับก็มีเรื่องสาระน่ารู้ครับ หลายท่านอาจจะได้เห็นข่าวที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ออกข่าวชมเชยทางกรมที่ดินที่ได้มีการออกระเบียบกรมที่ดินเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน ที่ได้ทำสัญญาขายฝากเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปรากฏเป็นข่าวสารออกไปยังสื่อมวลชนแขนงต่างๆอย่างมากก็มีคนสอบถามคนสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานกรรมการกฤษฎีกาถึงชมเชย กรมที่ดินมากเหลือเกินคนถือเป็น Talk of the Town เลยนะ เพราะบางท่านในชีวิตนี้อาจจะไม่เคยขายฝากอาจจะเคยแต่จำนองนะก็มาอธิบายกันว่าไอ้เรื่องขายฝากและจำนองต่างกันยังไงแล้วก็ทำไมกฤษฎีกาถึงชื่นชมกรมที่ดินเหลือเกินท่านผู้ในการ
ครับ
สำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินช่วยอธิบายนิดครับเรื่องของการขายฝากเนี่ยมันมีที่ไปที่มาอย่างไงครับ
ขายฝากนะครับเป็นเรื่องที่ว่าเอาตัวผู้เจ้าของที่ดินนะครับพูดง่ายๆนะครับเอาที่ดิน ไปขายให้กับผู้รับซื้อฝากนะครับ กรรมสิทธิ์นะครับมันเหมือนประเภทขายเลยครับก็คือกรรมสิทธิ์มันลอยไปทันทีตั้งแต่วันที่จดทะเบียนครับ
ก็คือว่า ผู้สมมุติผมอยากอยากจะได้สตังค์แต่ผมมีที่อยู่
ครับ ครับ
ผมเป็นผู้ขายฝากผมเอากำโฉนดไปไปขึ้นไปบนสำนักงานที่ดิน
ครับ ครับ ครับ
แล้วท่านผอ.เป็นนายทุนเงินกู้
ครับผมใช่ครับ
เอาเงินมาให้ผม
ครับ
แล้วท่านก็จดทะเบียนเราก็ไปจดทะเบียนขายฝากกันที่เจ้าที่ที่ดิน
ครับ ครับ
กรรมสิทธิ์นี้ตกเป็นของนายทุนเลย
ใช่ครับแต่แต่มีเงื่อนไขว่า
นายทุนเงินกู้
ตัวผู้รับตัวผู้ขายฝากเนี่ยสามารถที่จะมาไถ่คืนได้ครับในเวลาที่กำหนด
ตามแล้วแต่จะตกลงกันละ
ใช่ครับ
แต่ว่าในทางนิติสัมพันธ์หรือในทางกฎหมายเนี่ยถือว่ากรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นน่ะตกเป็นของนายทุนละ
ใช่ครับ
ของผู้ที่เรียกว่าผู้รับซื้อฝากโฉนดเนี่ยก็จะไปกับเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะถือว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ตั้งแต่วันนั้นเลยครับครับผม
เขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปแล้ว แล้วจุดนี้ต่างกับจำนองไงฮะท่านผอ.
แต่จำนองเนี่ยครับผมจำนองเนี่ยกรรมสิทธิ์มันไม่ไม่โอนไปยังผู้รับจำนองนะครับยังเป็นของผู้จำนองอยู่ ก็คือว่ากรรมสิทธิ์ตัวเนี้ย เป็น ยังตัวของผู้จำนองเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่ครับแต่ว่ามีภาระผูกพันคือติดการจำนองไว้เท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งทั้งขายฝากและการจำนองเนี่ย ผู้ที่ต้องการเงินเจ้าของที่นะ
ครับ ครับ
กับเจ้าของเงินที่มาปล่อยปล่อยเงินกู้นะพูดง่ายๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องไปจดทะเบียน
ที่สำนักงานที่ดินครับ
ที่สำนักงานที่ดินนะ
เท่านั้นเท่านั้นครับ
ค่าธรรมเนียมต่างกันยังไง
คือถ้าจำนองนะครับก็เสียแค่ร้อยละหนึ่งนะครับของราคาที่จำนองกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีขายฝากเสียเสียร้อยละสองของ
เท่ากับขายเลยนะ
ใช่ครับเท่าขายครับก็คือประเภทขายหนึ่งครับ
ต่าง เหมือนกับขายเลยเพราะกรรมสิทธิ์ตกเป็นของผู้รับซื้อฝากไปเสียแล้ว
เหมือนกับขายเลยครับ ครับผู้ฝากทันทีเลยครับแต่ไม่มีสิทธิ์ไถ่เท่านั้นเองครับครับผมครับผม
อ่านะแต่ข้อ ข้ออันตรายสำหรับเรื่องของการขายฝากเนี่ยเนื่องจากกรรมสิทธิ์มันตกเป็นของผู้รับซื้อฝากแล้วเมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระคือครบวันที่ตกลงกันจะต้องมาไถ่ถอนเนี่ยนะถ้าลูกหนี้ไม่เอาเงินไปไถ่ถอนเนี่ย
ครับ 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 หมดสิทธิ์ไถ่แล้วครับ
หมดสิทธิ์ไถ่เลยที่ก็ตกเป็นของเขาเลยโฉนดก็อยู่กับเขาอยู่แล้ว
ครับ ตกเป็นของทันที ใช่ครับ
นี่ก็เป็นปัญหาเยอะตอน
ครับ
ช่วงราวๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยผมเป็นนายอำเภอ
ครับ ครับ
อยู่ที่เสิงสางโคราชเนี่ยจำได้ว่าก็รู้ถึงปัญหา
ครับ
ของการขายฝากเนี่ยความอันตรายระหว่างจำนองกับขายฝากเนี่ยเพราะกรรมสิทธิ์มันตกเป็นของของผู้ซื้อฝาก
ครับ
ผมก็ขอร้องเลยมีเจ้าที่ที่ดินอำเภอตอนนั้นยังมีที่ดินอำเภอ
ครับ
เรื่องนิติกรรมนสามสมัยนั้นยังอยู่กับที่ดินอำเภอตอนนี้ไปอยู่ที่สำนักงานที่ดินสาขาหมดละ
นสาม จังหวัด จังหวัดสาขา
นะก็จะขอร้องกันว่าถ้ามาขายฝากเนี่ยจะบอกเจ้าที่ที่ดินว่าให้คุยกับผู้ขายฝากผู้ซื้อฝากว่านายอำเภอไม่จดให้นะ
ครับ
ขอให้ไปจำนอง
ครับ
นะเพราะว่ามันอันตรายสุ่มเสี่ยงมากนะแต่บางทีชาวบ้านก็ก็ก็จะขายฝากนะผมก็จำได้ว่าต้องมาพูดคุยกันทำความเข้าใจว่ามัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะเราก็ต้องการรักษาสิทธิ์บางทีชาวบ้านก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจข้อกฎหมายนะซึ่งจากประเด็นปัญหาเนี่ยนะฮะที่กรรมสิทธิ์มันตกเป็นของผู้ซื้อฝากทันทีเนี่ยต่อมาเนี่ยในปี
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการพัฒนากฎหมายซึ่งมีที่มาจากคณะกรรมการปฏิรูปประเทศนี่แหละ
ครับ ปฏิรูปประเทศใช่ครับ
ภายใต้นโยบายของท่านรัฐบาลท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาของเรานี่แหละที่มีคณะกรรมการพัฒนากฎหมายให้ดูว่ากฎหมายอะไรในประเทศที่มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศเป็นปัญหาต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ให้ไปปรับปรุงแก้ไขซะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็คณะกรรมการพัฒนากฎหมายระยะเร่งด่วนนี่ก็หยิบยกประเด็นเรื่องการขายฝากนี้ขึ้นมา
ขายฝากใช่ครับ
แล้วก็ตราพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชน
ในการทำสัญญาขายฝากครับผม
จากการ สำหรับเฉพาะเรื่องที่ดินที่เป็นที่เกษตรกรรม
ที่ครับ ครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยใช่ครับ
กับที่อยู่อาศัยนะถ้าเป็นที่เพื่อการพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมเนี่ยกฎหมายไม่ไปดูแลเพราะว่าถือว่าผู้ประกอบการพาณิชยกรรมผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะมีความรู้ทางกฎหมายมีความพร้อมสูงแต่ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรถือครองพื้นที่เกษตรกรรมกับชาวบ้านผู้ประชาชนทั่วไปที่เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยสี่เนี่ยอันนี้ต้องคุ้มครองเป็นพิเศษ
ก็ไปประมวล ครับ ครับ อยู่อาศัย ครับ ใช่ครับ
ท่านก็ได้ยกร่างพระราชบัญญัตินี้ขึ้นมาเมื่อปีใช้บังคับ
สองห้าหกสอง ครับ
สองห้าหกสองนะ
ครับ
เมื่อพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเนี่ยหลักการคืออะไรฮะ
หลักการก็คือว่ากรณีที่ไปจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่เป็นที่ดินเกษตรกรรมนะครับ และเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะมามีการคุ้มครองที่มากขึ้น คุ้มครองผู้ขายฝากมากขึ้นครับผม
ขายฝาก
โดยการกำหนดเวลาไถ่ให้ แล้วก็มีการกำหนดระยะระยะไถ่ขยายเวลาขายฝากให้มากขึ้น แล้วก็มีการแจ้งให้ตัวผู้รับซื้อฝากนะครับ ทราบถึงสิทธิ์ต่างๆ แล้วก็ผู้ขายฝากเนี่ยได้รับการคุ้มครองมากขึ้นครับผม
คือสมัยก่อนที่เขาเล่ากันเนี่ยที่ปัญหาที่ชาวบ้านเจอก็คือว่าเมื่อครบกำหนดไถ่ถอนเนี่ย เจ้าของทรัพย์เดิมนะ
ครับ
ผู้ผู้ขายฝากเนี่ยมีเงินและมีเงินจะมาไถ่
ครับ ครับ
คืนแล้วเนี่ยนะ
ครับ
แต่เจ้าของผู้รับซื้อฝากเนี่ยที่เป็นนายทุนเงินกู้เนี่ย
มักจะบ่ายเบี่ยงครับ
บ่ายเบี่ยงเพราะอยากได้ที่นะที่สวยที่ดีที่มีอนาคตเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
บางทีไม่ยอมไม่
ไม่ยอมเจอบางคืนโฉนดให้ครับ
ไม่ยอมมาเจอหน้าเลยไม่ยอมให้
ครับผม
ใช้หนี้เลย
ครับใช้หนี้ครับ
หายไปเลยพอข้ามวัน
ครับ ครับ
ตามกำหนดในสัญญา
ครับ
ขายฝากเอาไว้เนี่ย
ที่จะไถ่ถอนครับไถ่ไป
ก็หมดสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แหละพรบนี้ที่กรรมการพัฒนากฎหมายและยังด่วนก็ได้ตราขึ้นเมื่อปีหกสอง
ครับ
นะครับกำหนดว่าผู้ขายฝาก เอาเงินเนี่ยไปไล่ คืนเนี่ยไถ่คืนเนี่ยนะ
ครับไม่ไม่ยอมรับคืนครับ
ไม่ยอมรับคืนหรือไม่อยู่ไม่เจอตัวไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยสามารถไปวางทรัพย์
ครับ มาวางทรัพย์ได้ครับผม
ที่
ที่สำนักงานวางทรัพย์ แล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัด แล้วก็สำนักงานที่ดินสาขาที่ที่ดินตั้งอยู่ครับ
เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากซึ่งหลังจากพรบนี้มีผลใช้บังคับกรมที่ดินก็ได้ออกระเบียบกรมที่ดินขึ้นมานะเป็นแนวปฏิบัติสำหรับเจ้าพนักงานที่ดิน
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับซึ่ง ต่อมาเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการพัฒนากฎหมายระยะเร่งด่วนเนี่ยก็ได้มีคำแนะนำ
ครับ ใช่ครับ
นะครับมายังกรมที่ดินว่าระเบียบกรมที่ดินที่ออกมาตาม
พระบัญญัติ พระบัญญัติขายฝาก
พระราชบัญญัติไอ้
ขายฝากเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยครับ
เนี่ยนะฮะมันยังยังไม่สามารถที่จะคุ้มครองหรือรักษาสิทธิพี่น้องประชาชนได้มากเพียงพอ
ใช่ครับ
นะอย่าเสนอแนะให้กรมที่ดินไปปรับปรุง
ใช่ครับ
ระเบียบนี้ ให้มันดียิ่งขึ้นนะซึ่งกรมที่ดินรับเรื่องนี้มาเมื่อปลายปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลายปีที่แล้วนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ในการและก็ทีมงานในของกรมที่ดินเราก็ ระดมสมองกันว่าจะปรับปรุงยังไงเพื่อให้สมอย่างเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัตินี้แล้วก็ตามคำแนะนำของกฤษฎีกาซึ่งท่านก็บอกมาสั้นๆบอกว่าให้ไปปรับปรุงให้คุ้มครองสิทธิประชาชนมากขึ้นสุดท้ายเราทำยังไงฮะ
ครับ ใช่ครับให้ เราก็ดำเนินการนะครับในการพิจารณาเรื่องนะครับ แล้วก็ เอ่อ กรณีที่มีการวางทรัพย์นะครับ เนื่องจากว่าผู้รับซื้อฝากนะครับ ไม่ยอมที่จะรับ รับเงินชำระหนี้คืนนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะได้รับโฉนดคืนมา เราก็หาแนวทางปฏิบัตินะครับ โดยการดำเนินการที่เรียกว่าออกไปแทนครับ
ก็คือ ผู้รับซื้อฝากหรือเจ้าหนี้เงินกู้นะ
ครับ
ไม่อยู่ไม่ยอมรับเงินเนี่ยนะท่านเอาเงินไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์
ครับ ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็เอาหลักฐานมา
ครับ
ติดต่อที่สำนักงานที่ดินเนี่ยงานที่ดินก็จะออกใบแทนโฉนดให้
ใช่ครับเพื่อจะมาจดทะเบียนในการไถ่คืนที่ที่ดินแปลงนั้น กลับไปเป็นชื่อของผู้ขายฝากครับ
ก็กรรมสิทธิ์ก็กลับคืนมาอย่างท่านเพราะเพราะท่าน
กลับ ครับแต่จริงๆคือจริงๆ จริงๆ คือกรรมสิทธิ์นะมันตกมาแล้วครับ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็คือว่าไม่ได้โฉนดไงครับ
ไอ้โฉนดไม่ได้ไปบอกเป็นเป็นที่ได้คืนไปแล้วไม่มีใครก็เชื่อ
ไม่ได้โฉนดขึ้นมา แต่แต่แต่ไม่มีหลักฐานใช่ครับ เพราะหลักฐานมันยังเป็นชื่อของผู้ ผู้รับซื้อฝากอยู่นะครับ ว่ากรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้รับซื้อฝากอยู่ ปัญหาก็คือว่าเราต้องออกไปแทนให้ แล้วทีนี้เราก็ตีความว่ากรณีแบบเนี้ย กรณีที่เขาบ่ายเบี่ยงมากๆ แล้วก็ไม่มีการนำโฉนดมาคืนให้กับผู้รับซื้อฝากเนี่ย เป็นปัญหาอุปสรรค เป็นกรณีอันตราย ซึ่งสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่ออกใบแทนได้ครับ ก็เลยออกใบแทนให้เพื่อมาจดทะเบียนไถ่คืนออกไปครับ ก็จะกลายเป็นชื่อของผู้ขายฝากครับ
ครับอันนี้แหละครับก็คือที่ไปที่มาที่หลายท่านได้รับข่าวก็ชื่นชมกรมที่ดินนะแต่ งงๆว่าเอ๊ะทำไมทำไมกฤษฎีกาต้องชมกรมที่ดินเนี่ยมันคืออะไรอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เป็นสาระสำคัญดังที่ผมแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินได้ชี้แจงไว้ก็มีเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ